กราบสวัสดีเด้อค่ะ พี่น้อง พ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงสูตรใหม่ลาวพัฒนาให้พี่น้องเนาะค่ะ เพิ่งมาจากวัดพี่น้อง ไปทอดถวายกฐินเนาะค่ะ มหากฐิน เป็นกฐินสามัคคีค่ะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้ ปีนี้ บ่แม่นมื้อนี้เนาะค่ะ ปีนี้บ่มีกฐินมาปักเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีกฐินมาปักก็เลยเฮ็ดกฐินสามัคคีขึ้นเนาะค่ะ เพิ่งแล้วจากวัดเพิ่งได้มาเนาะค่ะ เป็นบุญใหญ่เนาะพี่น้อง บุญกฐินเนาะค่ะ น้อยคนที่จะบ่ไปเนาะค่ะ บ้านเฮาไปทุกครอบครัวเนาะค่ะ ของพี่น้องเฮาชาวพุทธเนาะค่ะ ศรัทธาคือความเชื่อเนาะค่ะ เชื่อว่าบาปมีบุญมีก็ได้เท่านั้นละพี่น้องเนาะค่ะ ก่อนอื่นแอดจะขอแนะนำว่าคลิปนี้แอดจะเอาลาวพัฒนาสูตรใหม่ แต่มันเป็นสูตรระยะสั้น เข้าดีอยู่ แต่ว่าเอาลง เอาขึ้นช่องบัดใด หลุดบัดนั้นเนาะค่ะ ซึ่งแอดแกะสูตรไว้อย่างขี้ร้ายตั้งสามงวด แอดจั่งจะเอาขึ้นช่องเนาะค่ะ ก็เลยเอาขึ้นปุ๊บหลุดปุ๊บก็มีเนาะค่ะพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็เฮาก็คือเฮ็ดตามสูตรเนาะค่ะ เฮ็ดตามสูตร เว้าตามแนวทางเนาะพี่น้องเนาะค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดอีกเด้อค่ะพี่น้อง แอดก็บ่ได้การันฟันธงว่ามันจะมาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ แอดก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใดเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้ของต่ำกะบ่เป็นหยังค่ะ แอดบ่ถือว่าซาเนาะ กะช่วงนี้เป็นช่วงบุญ แอดกะอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อค่ะ กะขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้อง แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไส ทั้งผู้คอมเมนต์ดีและผู้คอมเมนต์บ่ดีล่ะค่ะ เพราะว่าคนเฮากะนานาจิตตังเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่รู้จักสิว่าจั่งใด เข้าไปเบิ่งช่องใดก็โอดครวญกันแต่เรื่องคอมเมนต์อยู่ค่ะ มันเฮ็ดให้เสียกำลังใจในบางครั้ง มื้อใดเฮาข้ามได้กะพอได้อยู่ พออยู่ได้พี่น้อง มื้อใดเฮาใส่ใจกะเฮ็ดให้เป็นทุกข์เนาะค่ะ เฮ็ดให้เป็นทุกข์ กะห้ามกันบ่ได้อีกพร้อมเนาะค่ะ ห้ามเพิ่นบ่ได้อีกพร้อม เพราะฉะนั้นกะแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะค่ะ ศรัทธาคือความเชื่อคือว่านั่นล่ะ วุฒิภาวะเฮากะ 50 60 ขึ้นแล้ว ควรจะพาลูกพาหลานเว้าแนวดีแนวม่วนแล้วเนาะค่ะ แต่ก็มีโมเมนต์เข้ามา เวลาเฮาเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์เนาะค่ะ เป็นที่น่าใจหายพอสมควรพี่น้อง 60 ขึ้นก็มีเนาะ แอดก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใด มาซอยกันพาลูกพาหลานเว้าเฮ็ดแนวมันถูกเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อันนี้บ่มีเจตนาจะไปสอน FC พี่น้อง ผู้ใดรับฟังก็คือดีไป ผู้ใดบ่รับฟังก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮาบ่มีเจตนาจะสอนผู้ใดดอกค่ะ บางท่านก็ว่าเฮาสอน FC พี่น้องนู่นนี่นั่น บ่ดอกค่ะพี่น้อง อันนี้เฮาเว้าตามเจตนารมณ์ของเฮา บ่มีผู้ใดดีบัก 100% บ่มีผู้ใดชั่วบักชนิดที่ว่ามืนตาเบิ่งตะเว็นบ่ได้ดอกค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องรู้จักให้อภัยให้โอกาส เฮาต้องรู้จักชื่นชมกับสิ่งที่คนทำดี สิ่งที่คนทำบ่ดี เฮาก็บ่เอาตัวเองเข้าไปผูกดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็พยายามก้าวข้ามอยู่ แต่นี่มันเข้ามาผูกกับบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็เลยเอาขึ้นมาเว้านิดนึงเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ FC พี่น้องผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เว้าสำหรับผู้ที่สัจธรรมความจริงของโลกมนุษย์พี่น้อง อาจจะว่าจะเฮ็ดเลขหรือจะลงมาเว้านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดก็ต้องได้เวลาคือเก่า 8 นาทีขึ้น เพื่อเว้าเพื่อให้ได้เวลา ทุกช่องก็จะเป็นเหมือนกันหมดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็จะขอทำงานตามวิธีการของทางกติกาของทาง YouTube เพิ่นนำเนาะค่ะ กะแล้วแต่พี่ตาน้องเนาะค่ะ แล้วแต่พี่ตาน้อง แอดก็บ่รู้ว่าจะเอาคำเว้าใดมาเว้าจั่งจะถูกใจ จั่งจะมีความ เว้ายากพี่น้อง เว้ายากเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องนะคะ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ คนเฮาก็ได้เนาะค่ะ แอดก็อยากเฮ็ดให้มันถูกต้องถูกใจทุกหม่องทุกบ่อนล่ะค่ะ แต่ว่าตัวเฮาเองในบางครั้งยังเฮ็ดบ่ถูกใจเจ้าของเด้พี่น้อง การที่เฮาจะให้ผู้อื่นมาเฮ็ดให้ถูกใจเฮานี่ แอดก็ว่ามันเป็นไปได้ยากอยู่เด้ค่ะ เนาะ มันก็มีทั้งถูกใจและไม่ถูกใจล่ะค่ะ แต่ลิ้นในปากเฮาแท้ๆ ลิ้นก็ลิ้นเฮา แข้วก็แข้วเฮา พี่น้อง ยังหย่ำอยู่ค่ะ พี่น้องคิดเบิ่งส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ ไปเบิ่ง แอดจะเอาสูตรวิธีทำลงให้พร้อม แต่มันเป็นสูตรระยะสั้น แล้วก็เป็นสูตรที่เฮ็ดไว้เบิ่งมาทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ ถ้าเข้ามื้อนี้จะเป็นมื้อที่ 4 ที่ใช้งานจริง แต่ว่าแอดดูการเดินก่อน แต่แอดบ่ได้จับมาลง แอดก็เลยเลือกที่จะเอาวิธีทำมาลงให้เบิ่งว่า สูตรนี้มันเดินจังซี่ด้านะคะ แอดเฮ็ดไว้เบิ่ง3มื้อมันเข้าทั้ง3มื้อ มื้อนี้มื้อที่4แอดเอาขึ้นเวทีให้พี่ให้น้อง มันจะเดินต่อบ่ ขึ้นอยู่ที่ดวงของแอดกับพี่กับน้องนำแล้วค่ะที่นี่นะคะ มองสูตรใดที่คิดว่ามันดีมันเด่นมันเป๊ะแอดก็อยากเอามาพี่น้อง แต่เวลาแอดเอามาให้พี่น้องแล้วมันก็หลุดก็หลุดเนาะค่ะ แอดก็บ่รู้จักสิว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับความฝันนี่ฝันตั้งแต่ต่องวดมาฝันเห็นแต่คนตายฝันเห็นตั้งแต่สิ่งที่สูญเสียไปแล้วฝันเห็นแต่ได้ขับรถ หมุนพวงมาลัยอยู่ว่าซั่นเนาะค่ะ แอดมักศูนย์อยู่เด้พี่น้อง เนาะค่ะ มักศูนย์ ถามว่า6สูตรของแอดยังบ่ยังยืนทีรี่อยู่หม่องเก่าอยู่พี่น้องเป็นตาหน่ายบ่ แอดก็จำเป็นต้องจับคือเก่ารัฐบาลไทยเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งลาวพัฒนาแอดเว้าเอาเวลาพี่น้องค่ะ นะคะ เอางวดที่970741เนาะค่ะแอดเฮ็ดเป็นงวดแรกเลยงวดนั้นเนาะค่ะเฮ็ดงวด2งวด3งวดแอดก็จะเอาขึ้นแล้วเพราะว่า4 5 6 7มันเศร้าเดินแล้วเนาะค่ะแอดก็เว้าให้พี่น้องฟังอยู่เนาะค่ะ ไปเบิ่งมือแรกที่แอดเฮ็ดเนาะค่ะ970741เนาะค่ะ970741ที่แอดเฮ็ดมือแรกเนาะค่ะหลักหมื่นคือเลข7หลักร้อยคือเลข7หลัก10บนคือเลข4บวกกัน3หลักนี่ได้เท่าไหร่บวก1บวก2บวกเลยค่ะ ละ7บวก7ได้14 4บวก4ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก2ได้11เนาะค่ะ บวกเป็นชุดประกบเลยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ หลักร้อยบวกกัน4ครั้ง7 4 28บ่ต้องบวกอีหยังเพิ่มตั้งเลยพี่น้องนะคะ ผล เนาะค่ะ ผลออกงวดถัดมาเนาะค่ะ2989พี่น้องเข้าที่89ขึ้นเวทีปุ๊บหลุดปุ๊บหลุดเด้ค่ะ อย่าหลุดเด้อพี่น้องมื้อนี้อย่าขายหน้ากันเด้อ เนาะค่ะ เข้าไปหนึ่งงวดนะคะ งวดต่อมาเนาะค่ะ ตั้งที่542989เข้าที่98เป็นตัวกลับเนาะค่ะบนนะคะสูตรนี้เป็นสูตรบนเท่านั้นแต้มไว้ก่อน พี่น้องจะลืม ตรงนี้เนาะค่ะ บนเด้อค่ะพี่น้องบน ค่ะ 542 989 ตั้งเลยค่ะ หลักหมื่นคือเลข 4 หลักร้อยคือเลข 9 แล้วก็หลัก 10 บนคือเลข 8 บวกกัน 3 หลักได้เท่าไหร่บวก 1 บวก 2 เนาะค่ะ หลักเลข 4 บวกเลข 9 9 บวก 4 ได้ 13 3 บวก 8 ได้ 11 11 ก็คือ 1 1 บวก 1 คงที่ได้เลข 2 2 บวก 2 คงที่ได้เลข 4 เนาะค่ะ ที่นี่หลักร้อยคือเลข 9 บวกกัน 4 ครั้ง 9 4 36 ถือว่าพี่น้องตกเลขอยู่ได้ค่ะ 9 4 36 ได้เลข 6 ผลออกที่ 183 362 เข้าว่าพี่น้อง เข้าที่ตัวกลับอีกแล้วเนาะค่ะ มันสิบ่แม่นตัวรางเป็นหลักสิบซะบ่พี่น้องซ่อมเบิ่งอีกแน่เด้อค่ะ ตัวรางจะเป็นหลักสิบบ่นะคะ มันคือต่อกันยังสั่นเนาะค่ะ เข้าอีกเนาะค่ะพี่น้อง สองงวดติดแล้วนะคะ แอดจะเฮ็ดซ้ำนี่จะเอาขึ้นเวทีเลยถ้าปล่อยไว้โดน <laughs> มันสิหลุดก่อนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ งวดต่อมาเนาะค่ะ งวดต่อมา เนาะค่ะ 832002 เนาะค่ะ 832002 นะคะ บ่แม่นแอดเว้าผิดแอดต้องตั้งตัวนี้ก่อนเนาะค่ะ ตั้งตัวนี้ก่อนแอดบ่ได้ทำเครื่องหมายตรงนี้แอดก็เลยงงพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ หลักหมื่นก็คือเลข 8 หลักร้อยก็คือเลข 3 หลัก 10 ก็คือเลข 6 นะคะ แอดขามงวดใดบ่นี่พี่น้องเนาะค่ะ บ่น่าจะขามหน้าเนาะพี่น้องว่าบ่นะคะ แอดก็ว่าแม่นแอดบ่ขามแอดเอะใจแอดก็เลยหยุดสงอกอยู่นี่พี่น้องเนาะค่ะ ว่าเจ้าของขามสูตรใดบ่ของลาวพัฒนามาบ่เนาะค่ะ ไม่น่าจะข้ามนะพี่น้องแม่นบ่ อันนี้ก็รัฐบาลไทยเนาะค่ะ นะคะ เอาค่ะ ตั้งเลย8บวก3ได้11คือ1 1บวก6ได้7 7บวก1คงที่นะคะแอดบ่ได้ใส่ วิธีทำตรงนี้แอดก็เลยงงพี่น้อง8บวก3ได้11คือ1 1บวก6ได้7 7บวก1คงที่ได้8เนาะค่ะ ตัวน้อยจักน้อยหนึ่งแล้วนี่มองนี้พี่น้อง เพราะว่าแอดลืมเขียน8บวก2คงที่ได้10คือ0นะคะ นี่ล่ะแอดเลยงงตรงนี้ไงคะเพราะว่าแอดบ่ได้ขีดเส้นนี้ เนาะค่ะ โอ้ยเนาะค่ะ ใจลอยไปไสเนาะพี่น้องมาตะวัดเนาะค่ะ เห็นไปโปรยทานกันม่วนเห็นเพิ่นคุบแซวแซวเนาะค่ะ พี่น้องคนหลายเนาะค่ะ 1 7 8 9 10ถูกต้องค่ะ 3หลักร้อยคือ3บวกกัน4ครั้ง3 4 12 2เนาะค่ะ2ผลออกที่832 002เข้าที่200เข้าเป็นตัวกลับอีกแล้วพี่น้อง ตั้งตัวรางเป็น อ๋อเข่าอยู่ค่ะตรงนี้เราเข่าตัวตรงอยู่ค่ะอ่านลงมาเนาะ ค่ะ สลับกันอยู่ค่ะงวดนี้นะคะ คนหน่อยหายแล้วค่ะเลยย่ามนอนเนาะค่ะ ค่ะไปเลยค่ะไปต่อของมืออื่นเนาะค่ะ บวก1บวก2นะคะ ค่ะ3คือหลักหมื่นบวกหลักร้อยและหลักสิบหลักร้อยหลักสิบคือ0 3บวก0ได้3 3บวก0ได้3 3บวก1ได้4ตัวหน่อยนิดนึงพี่น้อง4บวก2ได้6แอดเขียนผิดพลาดเนาะค่ะ เขียนผิดพลาดบ่เป็นหยังเนาะค่ะ หลักร้อยคือ0บวกกัน3ครั้งก็ได้0นี่คืองานที่จะลงมืออื่นวันที่28 4004 0660บ่หรือจะเป็น46ก็สามารถซื้อได้เด้อพี่น้องจับได้เด้อค่ะแต่ที่ผ่านมามันก็บ่เคยได้ปัดไปยังสั่นเนาะค่ะ สูตรนี้นะคะพี่น้องนะคะแคปเอาเด้อค่ะ สูตรบน ลาวพัฒนา เนาะค่ะเอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สะก่อนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ